ที่ตำบลอะไรของทุ่งสง
เอ่อมันมีตำบลกระบาตำบลที่วัง
กระบาง กระบางตำบลโคโล
อ๋อที่กระบางที่เขารายงานทางทุ่งสงเลยแจ้งแล้วว่ามันมีน้ำเยอะ
ตำบลที่วังตำบล
แล้วก็มานี่
แล้วก็โคโล
จะมาลงมาดูควันเมา
อันนี้แต่ว่านานก็น้ำเริ่มขัง
ครับผมอันนี้แล้วก็ไปเจอมีอีก สายหนึ่งก็คลอง คลองนี้จะมาจากบางส่วนถนนนี้ไปไม่ได้
ถนนบางส่วน
ครับผมมีถนนเข้าหมู่บ้านนะครับถนนเข้าหมู่บ้าน หมู่เจ็ด
ยี่สิบครัวเรือน นะครับแล้วก็หมู่ที่หก หนึ่งร้อยแปดสิบครัวเรือน หมู่ที่เจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบครัวเรือนนะซึ่ง ในที่คลองปางซึ่งเป็นที่รับน้ำจากอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยทั้งหมด ก็ประมาณ สองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะอันนี้ที่ได้รับผลกระทบส่วนพื้นที่ที่ท่วมขังก็ยังมีหมู่อื่นๆอีกของ ตำบลคลองปรางนะครับซึ่งคลองปรางนี่มีทั้งหมดเก้าหมู่บ้าน นะครับ ส่วนที่ควนเมาเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากที่คลองปราง ก็จะมีหมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่หกซึ่งขณะนี้น้ำก็เริ่มลดลงเมื่อคืนนี้น้ำท่วมท่วมขัง นะครับแล้วก็จะมา รวมน้ำที่หมู่ที่แปด ที่ที่คลองควนเมา ที่หมู่ที่แปดเนี่ยคาดว่าน้ำช่วงนี้จะเริ่มสูงขึ้นนิดหนึ่งเนื่องจากรับน้ำจากหมู่ที่หนึ่งที่หกนะครับแล้วก็มาสะสม ที่หมู่ที่แปดนะครับแล้วก็ลงแม่น้ำตรังของเรา นะครับซึ่งตรงนี้ก็ คิดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะ ลดลงนะในหมู่ที่แปดนะครับ ส่วนของ พื้นที่ของ อำเภอรัษฎาซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้าหมู่ห้าตำบลนะก็ก็มีน้ำท่วมขังทั้งห้าตำบลนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่รับน้ำมาจาก สงขลาเอ้ยโทษนครศรีธรรมราชที่ทุ่งสง เออดีแล้ว
ต้องควบคุมดูแลนะครับเฝ้าสถานการณ์ในคำสั่ง นายอำเภอ
ยังอยู่ไง
ต้องอยู่ไม่อยู่ไม่ได้นะ
ไปแล้ว อยู่ยังไงอ่ะ
มา
มาเลยกูได้น้
น้ำมาเลยกูได้ ตีก็ตามมาน้ำมาได้ น้ำมาแต่ขึ้น
น้ำมาแหละมาขึ้น
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืน ได้ครับ
อย่าเล่นน้ำมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอดบวม น้ำมันมันมา เราจะได้มีอะไรได้มาเอารถมาแต่ผู้ใหญ่นะพวกเราช่วยกันนะนะนะ
ผู้ใหญ่โอเคครับ
นะโอเคนะ น้ำออก
ได้ที่น้ำ
ท่วมเยอะไหม ท่วมเยอะไหม พอได้นะโอเค
นะเอาผู้ช่วยนะโชคดีนะทีนี้เก้าหน่วยเนาะ
กับไม่
ปกติตรงนี้เจ็บไหมเดี๋ยวพวกเขา
จะเยอะเหรอ
อ๋ออ๋อลังนี้อ่ะ
บ้านผู้ใหญ่ไม่เยี่ยมหรอกเหมือนเหมือนบ้านในอำเภอน้ำท่วมก็ท่วมนะ เอาอย่า โอเคนะให้กำลังใจนะอ่าโอเค
นี่ไม่มีนี่
นะไปดูเรื่องไฟฟ้าหน่อยเป็นห่วงเรื่องไฟฟ้า
ได้ได้
มันจะจมทุกปีเลย
ได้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 
อันนี้เรือเรือที่บ้านเหรอ
ค่ะเพิ่งซื้อมาใหม่ได้งบน้ำท่วมพอดี
เออดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย